สองอันยี่สิบบาท ตกอันละสิบบาท
ใครเคยกินบ้างคะ ดาวเรียกข้าวเกรียบหูช้าง
โอ้นี่ไงเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ย
เฮ็ดยากบอ
โอ้นี่ไงมันพองแล้วเนี่ยน่ะน่ะน่ะ
ขนมหูช้างบ้านเฮาเอิ้นหูช้างหูช้าง
โอ้ยนี่ เอาดาวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ละนี่
นี่เป็นก้อนแผ่นเด็กน้อยกับผู้เฒ่า
เอาแบบห่อนๆเลยเอาแบบห่อนๆเลย
อันนี้
เออ
จักบาทจ้ะอันนี้
ผู้เฒ่าไทยดำของผมนะ
เพิ่น
ผู้งามก็ได้
เพิ่นขายเป็นชุด
ยี่สิบ
เพิ่นขายเป็นชุดสองอัน
สองอันจักบาท ยี่สิบ
อ่า
แน่น่ะบ่เอาแผ่นนั้นให้หนูแน่ แผ่นห่อนๆนะ
<laughs> เพิ่นอยากได้ห่อนๆ
ลวกปากแท้บัดเทื่อนี่
ทีมนาเศร้านะครับ
กรอบแล้วมันแตกโปะเลย
นำโดยท่าน
แตกแล้วแม่ค่ะแตก
แต่ ว่าไม่ยังว่าไม่ยังใส่มาเลยใส่มาเลย
ท่านนายกอัดฉีดมาแล้วสามพัน
ใส่มาโหลดข่อยย่างไปมันก็แตกคือเก่า
<laughs>
กินคือเก่าล่ะ
เออ
ทีละสามพัน
ได้ค่ะ นี่เด้อจ้ะ
ไม่ต้องรัดเนาะ
โอ้ยใส่ชุดน่ารักจังเลยลูกสวัสดีค่ะ มา
ทำไมพี่ต้องถือห่ำด้วย ดาว
ขอบคุณค่ะ
เอาเก็บก่อนไหมเอาเก็บก่อนไหม
มันติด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 ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่
มันติดไหมลูก
เออ อันนี้เขาเก็บว้าว
อันนี้ข้าวเกรียบว่าว
พี่เขาบอกเขาเก็บว้าวเขาเก็บว้าว
ว้าว ข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าว
สายตาคือบ่เสือเลย
แม่ตัวข่อยว่าววะนี่ ข้าวเกรียบว่าว
เออ
ข้าวเกรียบว่าว อ้าวว้าวว้าวโอ้ว้าวข้าวเกรียบว้าวไปสิละ
อ๋อ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
พ่อมาเนี่ย มามามา
อันนี้คือข้าวเกรียบว้าว
ข้าวเกรียบว้าว นี่
ร้อนๆเลย
พอหนาเลยจ้าเอ๋
สองอันยี่สิบบาท ตกอันละสิบบาท ดนตรีก็
อยู่ไก่งานดนตรี
เออ
กรอบอร่อยใครใครเคยกินบ้างคะอันนี้ใครเคยกินบ้างคะดาวเรียกข้าวเกรียบหูช้าง
แต่ปะ บ้านเราจะเรียกขนมหูช้าง
อืม
มันหูใหญ่ เออ
แซ่บ
เอามาให้เขากินนะ อ่า
มีสองวงนะครับวงนอกวงใน